เอาล่ะเราก็อยู่กับเกมนี้มันตัวเออ อ๋อ อ้าว เอาดีเพื่อนเออ เออ ไปอ๋อ โอเคแต่มาเออกำแพงเออ <coughs> โอ้ย กระโดดสแลบโอเค ดวงตาโอ้อะ อืมอยากจะเข้าไปลึกมีอะไรด้วยเออ ไปไปกันดีกว่า เฮ้ยเพื่อนไปได้ง่ายมาก คือผมเล่นในมือถือนะครับมันอาจจะ ไม่มีข้ามฟรีด้วยแต่ผมยังไม่ใช้ อันนี้ก็นะเออ เออเอออะอะ อืมอืม อีอี อีอะ อะ คือผมต้องใช้สมาธิขอเงียบก็แล้วกันนะ มันไม่ได้ อุ๊ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ้าว โอ้ยจะเล่นยังไง เนี่ย เล่นยังไงให้ได้ ว่า จะผ่านไหมรอบนี้ เร็วเฮ้ยจะผ่านแล้ว เย้ ผ่านแล้วเอาเพื่อนไปลงนั้นตอนไหนเนี่ยอย่าเออเออถูกสิ โอเคไปกันเออ <coughs> โอ้ย ต้องมาด้วยหน่อย อืม โอ้ย เกมนี้มันเกมแนวคลายเครียดถ้าใครยังไม่รู้ ถามว่ามันคลายเครียดตรงไหนไปเล่นเองสิ ลองเล่นเองแล้วจะรู้ว่ามันคลายเครียดได้จริง เออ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  ไม่น่าพูดเลย ผมไม่ได้พูดระหว่างถ่ายคลิปนะ ผมใช้แอปใส่เสียงเข้ามาใหม่ เพราะว่าเสียงอันนั้นที่ผมใส่เข้ามา <coughs> มันมันเบาเกินไป ก็เลยต้องมาบันทึกเสียงใหม่ โอเคเราไปดูกันเลย การทำอะไรแบบนี้มันยากนะครับ มันเออเออ แป๊บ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 นึงนะ ว้าถึงแล้ว ต้องทำยังไงนี่ อ้าวเพื่อนไปแล้ว เพื่อนบอกบายไปแล้วไปจริงด้วย อ่ะงั้นเราลงไปด้านล่างกันเออ โอเค อืม ยากฮะ เอออ๋อ เออ ฮะ <coughs> มันต้องมีอะไรด้านล่างสิ มันจะเอาไว้ไว้ทำไม ปั๊บสอดส่อง อ้อ <coughs> โอ้ อาหารเพื่อนทำไม่ได้หรอก เพื่อนไม่รู้ที่จะไป อ้าว มาเลยโอ้อ้าว โอเคอันนี้น่าจะกดหรือมั้ง กลางเคย กดจริงๆด้วย มาดูกันว่าด่านนี้จะผ่านยังไงเออ เพื่อนไปได้ไงอ่ะ ห้ามกระโดดมันก็ไม่ได้ เอาใจทีมัน <coughs> เพื่อนมันไปยังไงเนี่ย เอ้า ข้าไปนู้นก็ไม่ได้ มีใครรู้ไหมว่ามันทำเออ มีใครรู้ไหมมันทำยังไง อ๋อ เอ้า เพื่อนเดินไป เพื่อนเป็นโปรปะเนี่ย ยังไม่เห็นได้เลย กดข้ามเปล่าให้ให้ข้ามไหม โอเค แต่เวลาเล่นกับแต่เวลาพากย์เสียงไม่เหมือนกัน กระโดดค้างต้องทำแบบนี้ ถ้าใครที่เล่นในมือถือก็แสดงว่า <coughs> คนนั้นมีพรสวรรค์ ส่วนเออ เออลืมไปกดข้าม พากไม่ทัน โอเคใครที่เล่นในมือถือแสดงว่ามีพรสวรรค์ อ้าวเพื่อนไปแล้ว มันก็แสดงว่าอันที่สามเปล่า เอ้ยอันที่สี่ จำไม่ได้ อ้าเพื่อนมาเร็วไป Yes yes yeah โอเคมาแล้วเออ อ้าว มีเลเซอร์ เอาเออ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 ติด โอเคได้เวลาขึ้นเมื่อกี้เพื่อนใช่ไหม มาขึ้นแล้วล่ะ เออเอา ต้องไปยังไงเออเมื่อกี้ชื่อใคร ไปยังไงล่ะเนี่ย แป๊บกระโดดขึ้น <coughs> มีอาการไม่ค่อยดี เสียงอาจจะ เบา เหมือนจากที่อยู่ในเกมจริงๆแต่ก็ช่างมันเถอะ พากย์เสียงกันต่อเลยในคลิปที่มีเสียงที่ไม่ ที่มันเสียงน้อยมาก ภาคนะจำได้บอกจำที่ผมบอกได้ไหมว่าผมใช้แอปภาคอีกทีนึง อ๋อฮะโอเค อืมอ่าแล้วเพื่อนคนนั้นไปเออ แล้วเพื่อนคนนั้นไปไหนแล้วล่ะ อืม ทำไมเนี่ย อุ๊ย ได้เร็ว อะไรอ่ะ <coughs> เดี๋ยวนี้ไปไงอ่ะโอ้ย อ้าว แล้วด่านนี้ไปยังไงเนี่ย <coughs> ไปไงเนี่ยเอออะอะอะ ยี่ด้วยเอออะ ไปยังไงเขาบอกให้วิ่ง ไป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  หนึ่งสองสาม <coughs> มีเวลา สามวิ ก่อนที่มันจะลงมา เออเออ ด่านนี้เล่นไงอ่ะจำไม่ได้เคยดูคลิปเล่นอยู่ จำไม่ได้เหมือนกันนะ เออเออกักก๊อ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 ก เอออ้าวเหยียบแล้วไปไปไปเออ ส่วนสามวิคืออะไรข้างล่าง สามวิอ่ะดู เขาส่วนมาจากไหน โอเค <coughs> โอเค สงสัยเกมนี้มันต้อง ใช้ปุ่มนี้ โอเคใช้ปุ่มนี้ละ ใช้ปุ่มนี้โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าจะเล่นเกม ตามที่คนดูขอก็แล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย เครียดอ้าวเดี๋ยว เดี๋ยว ลืมปิดคลิปเหรอ ช่างมันดูก่อนมีเกมอะไรน่าเล่น หรือว่าต้องปิดวะ เอ้า ปิดไหมต้องปิดปะ หรืออยากให้ต่อ part สองคอมเมนต์บอกได้เลยอยากให้เล่นเกมอะไร